สวัสดีค่ะ ได้เวลาของห้องข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันเวลาสองทุ่มตรง หลังรายการปริศนาฟ้าแลบทางช่องหนึ่ง Workpoint จัดเต็มที่นี่ที่เดียว และวันนี้นะคะอยู่กับแนนปิยดาค่ะ นางเอกสาวสุดฮอตนะคะ วัยรุ่นคนนี้ค่ะ สาวปันปันสุทัศตา ที่ช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสวยขึ้นผิดหูผิดตา ไม่เหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆ ก็เลยมีกระแสในโลกโซเชียลว่าที่น้องปันปันเนี่ยสวยขึ้น ก็เป็นเพราะศัลยกรรมนี่เอง เจอเจ้าตัวเลยขอเคลียร์เรื่องนี้ด่วนเลยค่ะ
อันอันนี้ไม่ทราบนะคะแต่หนูไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นเรื่องของอายุด้วยเนาะเพราะว่าปีนี้อายุสิบแปดก็เป็นช่วงที่ผู้หญิงกำลังหน้าเปลี่ยนนะคะใช่อาจจะผมหรือเปล่าผมม้าผมขึ้นผมลงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าผู้หญิงทุกคนก็โดนนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าหนูเข้าวงการตั้งแต่แบบเด็กๆเนาะก็จะเห็นตอนแบบ baby fat มันเยอะหน้าอาจจะบวมๆอยู่แล้วพอโตขึ้นอย่างเงี้ยหน้ามันก็อาจจะแบบเล็กลงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะผู้หญิงเนี่ยใช่ช่วงแบบสิบสามถึงยี่สิบเนี่ยค่ะน่าจะเปลี่ยนไปเยอะมากต้องหน้าหนูตอนนี้กับปีที่แล้วก็คงต่างกันหนูตอนนี้กับปีหน้าก็คงไม่เหมือนกันนะคะถ้าเอามาเทียบกันทุกคนก็หน้าเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้วค่ะทุกคนโดนอยู่แล้วค่ะน่าจะเป็นเรื่องของแต่งหน้าแล้วเพราะเดี๋ยวนี้แต่งหน้าช่วยเยอะ ใช่อย่างเขาก็ไล่จมูกไล่คางไล่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูเฟี้ยวขึ้นค่ะฟันล้มแล้วค่ะดัดนานแล้ว เริ่มล้มแล้วค่ะผู้หญิงทุกคนมันก็ต้องคิดอยากทำอยู่แล้วเนอะแต่ว่าก็ยังเด็กอยู่ยังหน้าเปลี่ยนอยู่ต้องรอหน้ามันเข้าที่ก่อนแล้วก็ถึงจะค่อยค่ะ
อืม ก็อย่างที่น้องปันปันพูดนะคะ ว่าพอโตเป็นสาวขึ้นก็สวยขึ้นเป็นธรรมดา